สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่พาน้องมากินน้องวายแนะนำเสนอ
ตำบักถั่วปิ้งไก่ค่ะ
ลูกแม่นกมากินน้ำครับมื้อนี้ตำมักถั่วพี่น้องโอ้ยมักถั่วแบบสดๆไก่แบบเป็นโตครับที่แรกว่าสิเอาแบบสี่กิน <laughs> แม่นกว่าซับไปเลยพอดำมาซั่น <laughs> เอาใส่กับข้าวเหนียวครับมันฮ้อนแห้งพี่น้องจกไว้เลย
อืม
<laughs> แกมผักบงเนี่ยครับมาได้พี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้นำเสนอตำมักถั่วครับใส่กับข้าวเหนียวใส่เลย
ตำบักถั่วฝีมือไผพ่อดำ
ฝีมือซื้อมา <laughs> ครับทางไก่ยุบครับเนาะผักบงให้แกมแกมผักบงครับ
อืม
เข้ากันเซยลงมาแกมผักบงเอาพี่น้องว่าบ่มากบ่มักเกลือจัดไปครับมันสิออกเปรี้ยวๆหน่อยหน่อยซิมเบิ่งเลยอืมอืมอีกขาหนึ่งไปใส่ลงไป
อืม
นี่บ่
โลด
อืมไก่มันต้องมีสองขาพูละขาเฮาส่วนนี่อืมอืมเข้าหอด
ร้อน
อืมเอากระบอกหอนว่ะ
ข้าวอุ่น
อุ่นอุ่นให้มันหอนอืม
มื้อนี้มากินกับคนดังเด้อค่ะ
แมงภูเด้อพี่น้องเด้อวือๆอยู่นี่
หึ
แมงภู
หมายถึงน้องวายอะดังแล้วพ่อดำมากินนำ
น้องว่ายทิพคำยังเบิดพอดำสองคำ ที่เบิดปลาแล้ว
อืม
มา เราบ่มักกินข้าวพี่น้อง <laughs> มือแขนก็อ่อน
อืม
อืม เอา บ่ต้องวือๆดอกบัด คุณ
ไม่แตนมันเนี่ย
แตนอยู่พวก <laughs> แตนตอด กินนึกว่าตำถั่วแซ่บดิ จากบางนาวจากมะขามเปียกพี่น้อง แซ่บๆ อืม เนื้อมัน เดี๋ยวทั้งพอที่กินกระดูกครับ พอกระดูกมันแสบกว่าเนื้อ <laughs> อืมเหมือนกัน อืม ว่านพายุเขาฝนตกเบิดมือ แต่ยังดีมื้อนี้ครึ้มซื่อๆฝนบ่ตก เนาะ นี่ครับ ตำถั่วแซ่บๆ
อืม หนังไก่
อืม หากินแต่หนังมันเด้อ แซ่บฟังหนังมัน งั้นมา
แม่น
พอดำสิกินกลางมันเนาะ เราต้องแทนซี่โครงมัน กินคอมัน
กลาง
เล็มคอ อืม เหลืองเต็มเลยพี่น้อง อืม ข้าวหอน กินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง
อืมกินของหอนมันอันตรายเลยพ่อดำ
ว่า
กินไก่งู
หึ ว่า
เอางูสิกัดไง
กินความร้อนเพิ่นว่ามันจั่งแซ่บ ใส่เข้าไปครับ เพิ่นว่า ตอนมะเขือเขือเด้อเด้อพ่อดำเพื่อเนี่ย นี่ ซูชิครับซูชิมะเขือเขือบ่นี่
อืม
<laughs> ซูชิมะเขือเขือ เห็นบ่ พวกคำเข้าเดินว่าซูชิ ซูชิอีสานเฮาครับ อืม มันจะหอมมันจะส้ม กินแล้ว ผิวพรรณจะดี แต่ก็บ่สู้ทาครีม
อืม
พี่น้องท่านใดสนใจครับ ครีมก็มีขายเด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นแต่ขายอาหารอีสานบัดครีมเราก็มีขายครับ อืมปลาข้าวเหนียว
ใส่
อืม ดองอย่าง อยู่น้ำมีปลา อยู่ในนามีข้าว อยู่นาก็มีปลาคือกัน ฝนตกปลากำลังใหญ่ครับซุมื้อนี้คิดอยากกินอยู่พี่น้องไอ้ปลาดุก
อยากกินกระปูปีนี้เท่าไหร่ได้กินเลย
หืม กระปูเราต้องกินช่วง สิเกี่ยวข้าว ช่วงสิเกี่ยวข้าวมันจั่งแซ่บอื้อ ยุบคำใหญ่เบ็ด กินเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนครับ
อืม
เบิ่งบัดนี้ นี่ ขอหนังครับ
เอาเรื่องหยัง
เรื่องหยังก็ได้
เอา
<laughs> อืม
กินข้าวแซ่บบ่พ่อดำ
แซ่บ กินกับลูกกับเต้าแซ่บพี่น้อง ถ้ามานั่งกินผู้เดียวบ่แซ่บ พี่น้องหลายคนอาจจะถามว่าน้องกันไปไส น้องกัน ไปแล้ว บ่กินกับน้องว่ายกะกินกับน้องวุ้นครับ ตำถั่วแบบแซ่บเลย
อืม แซ่บจนแถมนิ้ว แถมอีก
<laughs> พอดำให้สองนิ้ว อ๋อ แซ่บๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กินไปกินมากก็อิ่มครับ อิ่มอยู่บ่
อิ่มค่ะ
เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้ให้น้องวายปิดคลิปจ้ะ
ฝากพี่
บ่แม่นปิดช่องนะ
อืม
อืมปิดคลิปมื้ออื่นพอๆกันไหมครับ
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ช่องน้องวุ้นกับน้องวายหน่อยเด้อค่ะ ชื่อช่องชื่อว่า ฮักนก ชาแนล ชาแนล เด้อค่ะ สามารถค้นหาทางเพจได้เลยเด้อค่ะ
ให้ปิดช่องฮักนก ชาแนล เพจจริงไหม
ฝากช่องก่อนต่อคิว ค่ะ ร่ำๆรวยๆถูกหวยเลยเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ